นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับแอดมินหลงมานะครับหลงอยู่ว่าที่ สนาม พาราไดซ์นะครับหรือว่าสนามสวนหลวงรเก้านะครับ เป็นพม่านะครับ เจ้าอ้วนกับเจ้าชิดมินนะครับ ฝั่งนี้เป็น อดีตนักกีฬาจาก เมียนมานะครับอดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับ กายาลีกับคนต่างนะครับอดีตทีมชาติของเมียนมานะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าอ้วนนะครับกับเจ้าชิดมินนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอาหนึ่ง สอง เตะเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหนะครับซัดเต็มข้อล่อเต็มเหนียวนะครับ นี่เป็นพม่าล้วนๆนะครับ ทักทายมาวินเสวิคานะครับหรือมาวินสุกี้นะครับ หลงไปไงครับ สนามตะกร้อมีที่ไหนแอดมินเจอก็ ถ้าเขาเตะก็ตามนั้นแหละครับ ขณะนี้ก็จะตีสองแล้วนะครับ ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ เอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อยโอ้โหนะครับ มาวินสุกี้ถ้าลืมน้ำส้มดีแล้วถ้าเกิดมาวินยังไม่กลับบ้านง่ายน้ำส้มมันจะเสียก่อน เอาเสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ตา แป๊บนึงเดี๋ยวโอนให้
ทักทายเทพเด็กด้วยนะครับสวัสดีครับ เอาอ้วนเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟ ยกขึ้นไปเตะได้ไหมเตะโอ้โหนะครับ เอาเปิด ยก เอ้ายอดโอ้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูแต้มก่อนนะครับ แต้มห้าต่อห้านะครับเอาเตะโอ้เปิดเอายกขึ้นมา เขียวมาเรียบร้อยนะครับโอ้โห ฝั่งนู้นนะครับใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับ เจ้าอ้วนนี่ถนัด เท้าเปล่าเลยครับรองเท้าไม่มีนะครับไม่ใส่นะครับ แล้วเสิร์ฟดีด้วยนะครับ ไอต้ามีเหลี่ยมไหมครับไอต้ามีสองเหลี่ยมแพ้ไปทั้งสองเหลี่ยมแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะหาจีบเหลี่ยมนะครับไม่รู้จะ จะจะแล้วกู้ชาติได้ไหมครับจะกู้กรุงศรีได้หรือไม่นะครับ เจ้าต้า เจ้าต้านี่แพ้ให้ให้ให้ฝั่งนู้นแหละครับ ให้เจ้าอ้วนกับเจ้าชิดมินนะครับ ไม่มานะครับ อ้วนสีอ้วนบุญเรืองไม่มานะครับเจ้าโอ้โหนะครับเจ้าชิดมินนะครับข้ามเขียวมานะครับ เอาเสือมาเปิดหัว เอายกดันขึ้นไปเตะได้ไหมเตะโอ้โหยังได้อยู่เจ้าอ้วนยกขึ้นมาชิดมินปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้ยนะครับ
ขอแค่ตะกร้อยกสูงไม่เตะได้หมด
แต้มอะไรวะ เปิดไปดูแต้มให้หน่อย
หกห้าครับห้าหก
ห้าต่อหกนะครับ ห้าหกนะครับเอาแต่อ้วนยกขึ้นมาชิดมินเขียวมาโอ้ยนะครับฝั่งนี้ชะงักขานะครับ
มันพาจะมาจากไหนกันนี่พี่ เอาแล้วบิวพักอยู่ไหนวะ อ๋อฝั่งพระรามสาม
เอาเปิดหัว
นึกว่าอยู่ฝั่ง
เอายก
รังสิตฝั่งนู้นเลย
เฉียวมาโอ้โหนะครับ
แต่พวกไอโนอยู่รังสิตใช่ไหม
ทักทายต้อยอะไรยนต์นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเอาเตะโอ้โหนะครับ ห้าหก เปิด เอายกขึ้นมาชิดมินโอ้โหนะครับเรียบร้อยนะครับ หกห้าเอาเปิด เอายกขึ้นไปเตะได้ไหมเตะโอ้โหนะครับ ถ้ายกนี่เตะมีหายแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้โชคชัยสี่มีไหมครับพรุ่งนี้โชคชัยสี่มีปกตินะครับ เอาเสือไปเปิดหัว เอายกขึ้นมาเขียวหยอดโอ้โห หกห้า โอ้โหนะครับลมเย็นเย็นนะครับบรรยากาศแบบนี้ ทักทายน้องจอนนี่นะครับ จอนนี่ยังไม่นอน เอ้าโอ้ยนะครับ นี่ตีสองแล้วนี่ หกต่อห้า เอาปั่นมาแล้วเอาเปิด เอายกขึ้นมาเตะได้ไหมโอ้โหนะครับ เอาเปิดเขา เอาใครจะฟาว ไอ้เสานี้นาฬิกาเขาเขามีเหลี่ยมนะ มียัง เอาเปิด เอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้โอ้โหนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาละครับจะอ้วนเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกดันขึ้นไปเตะได้ไม่ได้โอ้โหนะครับ ช่วงกลางคอนี่ถ้ายกเข้าแค่นี้นะคือเตะได้สบายนะครับ ถ้ายิ่งเข้าไปใกล้เนี่ยยิ่งเตะหนักด้วย ทักทายชัดใจกลางนะครับไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะครับ เราอยู่กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่นหนึ่งสองนะครับ แล้วก็เลิกเตะนะครับแอดมินนึงจะเลิกไลฟ์สดนะครับ เอาเปิดหัวเอายกหัวขึ้นมาเขียวไปโอ้ยเกี่ยวอุ้ยนะครับเสียดายแทนนะครับ จะอ้วนเสิร์ฟโอ้ยจะอ้วนเสิร์ฟเข้าป่าเข้าดงนะครับเตะอยู่ในป่าก็เสิร์ฟเข้าป่าแล้วครับ ทักทายเทียนไขนะครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่สนาม พาราไดซ์นะครับหรือว่าสวนหลวงรเก้านะครับ สนามแห่งนี้เปิดทำการแข่งขันทุกวันพฤหัสนะครับ ถ้าเป็นวันปกติก็ ทางสนามก็มีซ้อมปกตินะครับแต่ว่า จีบเหลี่ยมมีการแข่งขันก็คือวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสสนามสวนหลวงรเก้า หรือว่าศรีนครินทร์ครับ ห้าสิบห้า สองร้อยเมตรสนามจะอยู่ฝั่งซ้ายมือจะเปิดไฟอยู่นะครับ สนามแห่งนี้เราใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ เอาครับจะอ้วนเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไปสันแบ็กเตะไม่โอ้ยังได้อยู่ โอ้โหนะครับโดนตังทอนเจ้าอ้วนเตะไม่หายนะครับ โอ้โหนะครับเตะไปโดนแปรเจ้าอ้วนนะครับแล้วมันก็เด่นกระดอนกลับมานะครับ ฝั่งนี้ก็ เตะคิดว่าหายนะครับมันไม่หายนะครับมันโดนตังทอนกลับ เอาอ้วนเสิร์ฟมาเอาเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปเตะโอ้โหเรียบร้อย แต้มเท่าไหร่แล้วครับ หกต่อเจ็ดนะครับเอาเสือไปเปิดหนึ่ง ยกหัวเขียวมาเรียบร้อยนะครับเปิดแล้วก็ยก ฝั่งเจ้าชิดมินพนุนลูกถนัดของเขาคือข้ามด้วยเขียวนะครับข้ามด้วยฝ่าเท้ายิ่งเป็นส่วนสูงเน็ตของคนไทยเนี่ย ถือว่าคล่องตัวสูงนะครับ เพราะ น้องก็จะเตะอยู่แถวไทยประกันแถวบางฉลงบางพีบางเสาธงนู่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้สนามไทยประกันของ หนึ่งทับเก้านะครับที่มีชาวพม่าเตะกันเยอะปิดตัวไปแล้วนะครับ เพราะว่าต้องคืนพื้นที่ให้กับเจ้าของเดิมนะครับ เอาเขียวไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาชิดมินชิดมินปักเข้าให้เรียบร้อย ออกอยู่ฝั่งอดีตทีมชาติเมียนมานะครับ ทักทายสวนรามด้วยนะครับทักทายทั้งสามสิบท่านนะครับ แปดแปดนะครับแต้มเท่า เอาเซอร์ไปหลังเท้าด้วยโอ้โหนะครับจะอ้วนวิ่งยกขึ้นมาชิดมินเขียวมา โอ้ยนะครับ สวัสดีนนออนิวด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีตอนดึกแล้วครับตอนตีสองนะครับ แปดแปด เอาเสือมาเปิดหนึ่ง ยกสองสวยๆปักเข้าให้เรียบร้อย น้ำส้มวันนี้ไม่มีนะครับน้ำส้มวันนี้ไม่มีนะครับ เอาเปิด เอายก เขียวมาลูนะครับ แปดแปดนะครับ ทักทายสิทธิ์ร้อยเอ็ดด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพักผ่อนนะครับตอนนี้แอดมินไม่ได้ทำงานแล้วนะครับลาออกจากงานแล้วนะครับ ไปหาแต่สนามตะกร้อแอดมินเตะตะกร้อไม่เป็นนะครับ แต่ไปเจอสนามตะกร้อถ้าเขามีเตะเดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ พรุ่งนี้เจอกันสนามโชคชัยสี่ลาดพร้าวแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดเข่าเอาเอาวิ่งวิ่งยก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 เอาหล่นมาหนึ่งสอง ปักเขาให้เรียบร้อยไหม เอาแล้วครับ ใช่ครับกายาเลนะครับ คนไหนชื่อกายาเลครับ ฮะ ไอ้ตัวเล็ก คนไหนชื่อกายาเล
กระยาลี
คนไหน
ไอ้กูกระยา
ไหนคนไหน
กระยา
คนไหน คนคนเสื้อดำ
อันนี้กลุ่มโกตองจี้ โกตองจี้ โกตองจี้
นี่ชื่ออะไร
อ่า อันนี้
บาจัน
อันนี้อะไรนะ
บาจัน
บัจจัน
ใช่ อดีตทีมชาติพม่าคนนี้ชื่อกายาเลใช่เปล่าครับชื่อ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
คนนี้ครับใช่แล้วครับคนที่ใส่เสื้อดำที่นั่งอยู่นะครับเป็นอดีตทีมชาติของชาวเมียนมานะครับ ชื่อกายาเลนะครับแต่แอดมินพิมพ์ไปเป็นกะยาลีนะครับ
กายากายาลี
กะยาเลอันนี้ชื่ออะไร
กูบอก โกตองจี้โกตองจี้
โกตอง
โกตองจี้
เอาเปิดเขาเอายกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อยดีครับโอ้โหฝั่งนี้เป็นกะยาเลกับโกตอง จีเอ้านะครับ ฝั่งนู้นเป็นชิดมินนะครับกับเจ้าอ้วนนะครับ เอาเสิร์ฟหลังเท้าไปเปิดหัว เอายกหัวขึ้นมาเขียวมาโอ้ยโดนหน้าอกนะครับ แปดเก้าเอาปั่นมาเปิด เอายกขึ้นไปเอาโอ้ยนะครับ อ๋อ เอาละครับแอดมินโดนโดนปักแล้วครับกล้องหันหัวหันหลังแล้วครับ เก้าเท่า เอาเปิด เอายก เอาเตะโอ้ยติดบล็อกเจ้าชิดมินนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกวีเวอร์ด้วยนะครับ แต้มเท่าไหร่แล้ว สิบต่อเก้านะครับ เอาอ้วนเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปกายาเลเตะไปเรียบร้อยนะครับโอ้นะครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มเหนียวตอนช่วงตีสองนี่แหละครับ ถ้าอยากเตะกับพม่าทั้งสองชุดนี้นะครับทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้นะครับวันพฤหัสหน้ามาได้นะครับสนามสวนหลวงรเก้า พอน้องๆชาวเมียนมาเนี่ยชอบมาเตะมาซ้อมที่สนามแห่งนี้นะครับมันบรรยากาศใช้ได้ มันร่มรื่นนะครับ แล้วก็ไม่เสียงดัง เอาเปิด เอายกดันขึ้นไป ซันแบ็กไปเรียบร้อยนะครับ ฝั่งฝั่งนู้นสองคนนะครับเจ้าชิดมินกับเจ้าอ้วนนะครับเอาชนะ เจ้าบิวนะครับ บิวพานเพชรกับเจ้าต้าบะขามไปแล้วนะครับ สอง สองเซตด้วยนะครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี เอาเสิร์ฟไปเปิดหัว เอายกขึ้นมาเขียวไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเล่นดีทั้งคู่นะครับ สิบต่อเก้า โอ้โหเสิร์ฟท็อปนี้อย่างแน่นเลยนะครับ เตะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ทักทายคุณจัตวันด้วยครับแอดมินก็หลงมานะครับ ตีหนึ่งตีสองไม่หลับไม่นอนกันแล้วครับ เก้าต่อสิบ เอากับกายาเลเสิร์ฟไปเจ้าชิดมินเปิดหัวเจ้าอ้วนยกขึ้นมาชิดมินเขียวมาเรียบร้อย สิบต่อเก้า โอ้สิบเอ็ดต่อเก้าแล้วครับ ทักทายอนันต์ยูนทองจากจันทบุรีนะครับ สิบสองเก้า เอาเปิด เอายก สิบสองต่อเก้านะครับแต้มเดียวเกมนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เตะโอ้โหเตะได้อยู่แล้วครับ เก้าต่อสิบสอง เอาติดบล็อกเอาแล้วติดบล็อกกายเลนะครับปักก็ให้ เอาละครับไล่มาเป็นสิบ ต่อสิบสองนะครับ สิบต่อสิบสองเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดโอ้ยนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ เป็นสิบเอ็ดต่อสิบสอง เอาละครับถ้าเสิร์ฟดีก็มีโอกาสเป็นแต้มตีเสมอนะครับ เอาเปิด เอายก เอายังได้อยู่เอาแล้วครับยกขึ้นไปกายเลเตะเรียบร้อยตีเสมอสิบสองต่อสิบสองมีดิวไหม มี ไม่ไม่ดิวนะ ไม่ดิวนะครับ โอ้โหแต้มตามมาเก้าต่อสิบสองตอนนี้ตีเสมอแล้วครับสิบสองต่อสิบสองแต้มเดียวเกมนะครับ แมตช์พอยต์ของเจ้ากายเลนะครับ จะปิดเกมได้หรือไม่นะครับ ทักทายหลักหายสาธรด้วยนะครับ สิบสองสิบสองเกมไม่เกม เอาเสือไปเปิดหัวได้เอายกขึ้นมาชิดมินเขียวมาเรียบร้อยเอาแล้ว ตอนนี้อยู่ฝั่งเจ้าอ้วนกับชิดมินนะครับว่าจะเสิร์ฟได้ดีแค่ไหนนะครับ จะปิดเกมได้หรือไม่นะครับสิบสองต่อสิบสอง เอาเสือมาเปิดหัวได้ ยกขึ้นไปกายาเลเตะไปโอ้เจ้าอ้วนวิ่ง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 เอาเตะเข้าป่าเข้าดงโอ้ยนะครับ ทักทายคุณระดาพรด้วยนะครับระดาพรจากไทยประกันนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าชิดมินนะครับเจ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าชิดมินน่ะที่เตะอยู่ไทยประกันนั่นแหละครับ คุณบาจันบอกกายาเลสู้ๆนะครับเอาแล้วครับ แต้มเดียวเกมนะครับสิบสองต่อสิบสอง เอาเสือไปเปิดหัวเอาเจ้าอ้วนยกขึ้นมาโอ้ยหยอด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 โอ้ยนะครับ เอา แต้มเท่ากันนะครับสิบสองต่อสิบสอง เจ้าอ้วนเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวได้ยกขึ้นไปโอ้ยยกห่างกายาเลเตะได้ไหมโอ้ยเตะได้อีกเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนโอ้ยหล้นมาหนึ่งสองขอทำมั่งปักเขาให้โอ้ยนะครับ บอกเสียนะครับเจ้าชิดมินนะครับนี่นะครับ คู่นี้ยังไม่รู้ว่าจะออกทางไหนนะครับแต่ว่า เจ้ากายาเลได้เปรียบนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะครับ
โอ้ คนเก่งเนาะ
ชื่ออะไร บาจัน
บาจันอ่า บาจัน
เขาเขาเห็นคนนี้เขาจำข้างหลังเขาจำได้
อ๋อจำได้จำได้
เอาละครับสิบสองต่อสิบสอง เอาเสือไปเปิดหัววิ่ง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 เอายกขึ้นมาชิดมินเฉียวมาโอ้นะครับเฉียวมาคนละข้างนะครับ เอา ต้องสู้กันต่อไปนะครับตะกร้อเตะเกมสิบสามนะครับ ไม่มีดิวนะครับ แต้มต่อแต้มนะครับแต้มล็อกนะครับ เสิร์ฟดีก็มีโอกาสเป็นแต้มเสิร์ฟเสียก็เปลี่ยนกันเสิร์ฟนะครับ เตะได้เตะไปนะครับแอดมินไลฟ์สดเพื่อความบันเทิงเป็นเกมกีฬาเท่านั้นนะครับ ไม่พิมพ์ราคาต่อรองเข้ามาในขณะไลฟ์สดนะครับ แอดมินนำเสนอเป็นเกมกีฬา แต้มเท่ากันนะครับ สิบสองต่อสิบสองชิดมินเสิร์ฟมาโอ้ยเปิดหนึ่งยกสองกายาเลเตะได้ไหมเตะ โอ้โหเตะไปติดบล็อกเจ้าชิดมินนะครับ กายาเลแพ้ไปนะครับแพ้ชิดมินนะครับไป สกอร์สิบสองต่อสิบสามนะครับถือว่า สุดยอดนะครับเสือดยอบหน่อยครับ จบไปแล้วนะครับกายาเลแพ้นะครับ แพ้ไปแต้มเดียวนะครับ เพราะว่าแต่ก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกมีเวอร์เตะไปติดบล็อกของเจ้าชิดมินนะครับจบเกมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวโอเคแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ